ไปได้หน่อไม้จากตลาดมาโล50 บาท2หน่อเนี่ยเท่าไหร่100เนาะพี่ดำเนาะ <laughs> กูจะเป็นบาดทะยักเลย
มันหาไม่ได้เลยเนี่ย
มีดกับคนถือมานี่แก่พอกันเลยมันโลละ50 2หน่อมัน2โลเนาะก็100จริงๆมัน100กว่าแม่ค้าลดให้
ลดเหรอ
เหลือ200นี่นะคะพอปอกเสร็จแล้วก็เอาเนี้ยทิ้งไปแล้ว
โอ้ย
โอเค
เอานั้นมา
อันนี้ปอกแล้วก็ต้มก่อนนะยังไม่ได้แกงให้ดูนะต้องตามดู EP ต่อไป
สองเหรอ
เออ
ปอกหน่อไม้มี EP อ่ะต้องมี EP มีชั้นเชิงกันหน่อยจะมาตามดูง่ายๆบ้าปะ แยก EP ป้าก่อไฟ
ต้องแยกอีกเหรอ ต้มหน่อไม้ให้อร่อยอุณหภูมิน้ำต้องอยู่ที่ 298.25432 1
โอ๊ย
อะไร
ก็ไม่ห้ามกันเลยเนาะ
ให้เล่นไป
กูนั่งฟังอยู่นานแล้ว
298 องศา
ยัง กูนั่งดูอยู่นานแล้ว
อ๋อนานแล้วนะ ขออีกนิดนึงก็ไม่ได้
แล้วเมื่อกี้ถ่าย100 กว่าเทคอะ อุณหภูมิเวอร์
อุ่น
ลิ้นกับเหงือกพันกัน
มันพันกันยังไง
เดี๋ยวกูจะเอาเบื้องหลังให้เขาดู อุณหภูมินั่นแหละ8 เทค
ทำไมมันลิ้นมันพันกันวะ
1 2 3
อ่ะมาน้ำเดือดแล้วนี่อะไรวะมาตอนนี้น้ำเดือดแล้วได้ที่ได้ที่แล้วอุณหภูมิน้ำอุณหภูมิน้ำได้อุณหภูมิ
1 2 3
ต้มหน่อไม้ให้อร่อยเอาอุณหภูมิ
ลิ้นกับเหงือกไม่สามัคคีกัน